เอ้า เสาเฮ็ดงานแล้วโอ้ย <laughs> เศร้าแล้วบ่เศร้าแล้วบ่หัวหน้า
เลิกแล้วครับเลิกแล้ว
โอ้ยสามชาแล้วสามชาได้ว่าสามชาได้ว่าเนี่ย
หน้าโป้กัน
สามชาได้ว่าสามชา
ครับจ้า
แปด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 
เป็นมาน้อยเดี๋ยวยกเอาเดี๋ยวยกน้ำโป้กันครับนี่
<laughs> เดี๋ยว
น้ำโป้ของแกของฝาหลวมฝาหลวม
โอ้ของแท้เด้โอ้ปลาเขาจัดหนักครับ ตอนเย็นๆแม่งอย่าหาแห้งเลยนะมันจะเมาดิ <laughs> โอ้ โอ้ปลาปลาเป็นไงเปลี่ยนแล้ว เออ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 โอ้สามชาเข้ามา แม่ แน่นอนแน่นอนแน่นอน <laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้พา ชาว YouTube เอฟ ซี ทุกๆท่านมาดูครับ
วันนี้อัดจอบีแล้วนะครับบัตร
อ่าเลิกงานแล้วครับ มาดูรถขุด โกเบโก้ เอช เค สองร้อย เมื่อตอนกลางวันนี่สายไฮดรอลิกแตกครับอันนี้เปลี่ยนแล้ว
เลยไม่เสร็จ เลยไม่เสร็จ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมนี่
เปลี่ยนแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ใหม่กิ๊กเลย หลายปานไหนครับเนี่ย
สามพันสอง
โอ้
นั่นแหละครับมัดยุ่น
สามพันสองครับเส้นนี้ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ครับ
ซื้อร้านไหน
สามารถนำรถครับอาจารย์อริยะ
โอ้ซื้ออยู่หันเล่นบ่
ครับสามารถสามารถขับรถเลยสายนี่ครับไปสามปี
โอ้เตี้ย
สามปีครับรถคันนี้ได้สามปี
สามปีมันสึกรอเลยเตี้ย
ครับประมาณสองปีก็เริ่มแตกแล้วครับ
บ่
สองปีนี่ก็เริ่มเล่าแล้ว
เอ้า มันคือสิบ่ทนว่ะ
สายมันมันคือว่ากำลังไงมันห้อนแต่ว่าปีแรกก็แตกบ่ง่ายหรอกแต่ว่าเริ่มปีสองเริ่มกรอบเริ่ม
อืม บ่
เริ่มแตก
โอ้ก่อนเลิกงานนัดจระบีได้เตี้ย
ต้นโตมัน
คือว่าเหงามันแล้วรถปะ
ว่ามันงานเป็นไร่วันไร่เดือนเนาะ
โอ้เตี้ย
ครับเขาเฮ็ดหลายเฮ็ดเขาก็บ่ได้อยู่เขา
โอ้
นี่เป็นไร่เดือนครับ
มากับผู้ใดน้อยๆ ลูกฮื้อหลานฮื้อหยัง
หลานครับหลานชาย
เตี้ย
เมียบ้านแล้ว
โอ้ แน่นอนเถอะวะ
เก็บขี่มาใส่คนละคันคันละคัน
อืมปลาอยู่ไสนี่
ประตูพุ่นละครับต้องต่อพุ่นละ
โอ้แถวโซนนั้นรถแมคโครหลายเนาะ
เงี้ยครับ
ขึ้นไปกระตูขึ้นเกษตร
เงี้ยครับบ้านต้องต่อพุ่นละ
อืมบ้านน้องตอบ่
เงี้ยครับ
บ้านน้องตอ
โอ้ ถ้ามีหมด
บ้านน้องตอกับบ้านหมู่หมตัว
เงี้ยครับต้องต่อไอ้ตู้นี่
น้องตอหูจักบักแมดบ่
ฮะ
บักแมด
เงี้ยเนาะ
บ่หูจักเด้เฮ้ย
มันบ้านนี้บ่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เลย
แม่นบ่ โอ้มันอยู่บ้านอีโคตรเออคนละบ้านคนละบ้านโทษที <laughs> อ่ะ มาตามงาน แอล สามสิบหก กับ ห้าสิบ ครับมาดูความคืบหน้าว่า เป็นอย่างไรกันบ้างแล้ววันนี้ จะเสร็จหรือเปล่า โอ้ได้เยอะอยู่ตัวนี้แม่ โอ้กองดินมหาศาลเลย รถขุดสาดให้วะเนี่ย รถขุดได้สาดให้วะเนี่ย ทำว่าสาดมาแล้ววะโอ้ยข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว มันที่พอแล้วแล้ว
ไม่ได้จ้างเลยหน่อย
เนี่ย ฮะ
ไม่ได้จ้างเลย
ข่อยว่าแล้วมันบ่แล้วดอกกันบ่รถจกสาดไป สาดไปหลายอยู่ดิ
สามสิบรถพุ่นแล้ว
ได้บอกกันบ่เนี่ยเคลียร์กันบ่เนี่ย
บ่
โอ้ยกินปลาเลยตัวนี้แม่
เปล่าเลย
โอ้ยข่อยว่าเฮ็ดให้มันแล้วรถห้าร้อยอันดอก เจรจาเลยห้าร้อยครับ
เราก็มันเชียงทางเราเนาะเราไม่ยืนอยู่นี่
เออซิดเลยว่าดิ
ข้ามพุ่นหรอก ข้ามพุ่นเว้ยหมุนรอบเลย
โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งเลยช็อตเด็ดดิ
การหมุนพัดเด็ก
โอ้หมุนข้ามหมุนเลยดิ ตกข้าม
ข้ามพุ่นเลย
ปาดโธ่สามารถเหรอ เอ้า มาดูครับแม่ต้องสัมภาษณ์สักหน่อยแล้ว กินกล่อมแล้ว รถแมคโครรถแมคโครสาดดินให้ เกือบครึ่งสระ เฮ้ยกินกล่อมเด้อว่ากินกล่อมนะ โอ้งานเกือบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เกือบเกือบจะเกือบจะเป็นความจริงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ถ้าเอาดินตรง ขอบตรงนู้นมานะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะไม่ใช่ตรงเป็นกองนะ ผมว่าล้นเลยเหรอนี่ ได้ดินเยอะครับ มาติดตามครับตอนเย็นครับมาถ่ายทำให้ดูครับ เก็บงานตอนเย็นครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง โอ้ผ่านใบใบดันนี่ยำแผลบๆเลยว่ะ โอ้ รถแรงรถแรง โอ้จะเสร็จจริงๆตัววันนี้ไหม เอาแท้เอาแท้เอาแท้ โอ้เสียบดากเลยว่ะเสียงคอไหม เสียบดากเอ้ยเสียบดาก นี่สามหกของเราไม่ธรรมดาครับ แรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน นี่ใครบอกว่าสามหกไม่แรงต้องมาดูครับ ทำงานคู่กับ แอล ห้าสิบ โอ้ฟุตฟัดฟุตฟัด โอ้ บาดเสียวครับบาดเสียว ถ้าแม็กไม่เอ่อถ้ารถขุดไม่สาดดินมาช่วยนี่ผมว่าไม่เสร็จครับวันนี้ อันนี้เห็นเจ้าของบอกว่า รถขุดช่วยเป็นครึ่งสระนี่ครับ ครึ่งบ่อเลย งานก็เลยคืบหน้าไกลครับ ได้เยอะเลยวันนี้ โอ้ดับอีกแล้วสามหก เห็นกล้องละอัดแห้งๆเนี่ย รถดับเหมือน อ่าจัดไปครับจัดไป สามหกก็ไม่ใช่ย่อยครับ ทำงานได้ดีเหมือนกันครับ แรงเหมือนกัน ติดตรงที่ห้าศูนย์นี่ผมว่ามันเบานะ โอ้ยเสียงคอนี่แสบด่าขนาดเลยครับ ไปบอกว่าเจรจานี่บ่ได้เฮ็ดเวียกเด้
บ่ได้เฮ็ดกัน
เออ ห้าร้อยเอาแม่งเลยเฮา เลี้ยวเลยป่ะนี่
โอ้ยมันมาตั้นมองมองมันตายมันก็เฮ็ดได้ดี
คิดเบิ่บๆเลยติ
ตาย ตายนั่นหมุนรอบรอบยิบเลยว่ะ
ปล่อยว่างตึบๆๆไปเลยติโอ้
เออ
<laughs>
มาว่ะมันก็เฮ็ดได้ดี ยกคำต้น
เอามาเหมือนเลยบ่ดิน
ไอ้
มันดินบ่มาเหมือนเลยบ่
กองนี่แหละ บ่จะเอาแค่กองนี่แหละ
บ่เพิ่นบ่ให้อีกหมู่น่ะ
เออ เออผมว่า
อืม
ยกกองนี่
จบแค่กองนี่
เออ
โอ้เอาเหมือนนี่ล้นเลยเด้นี่ ได้ที่บักแง่เลย <laughs> พ่อนี่แสบดากขนาด เอลห้าศูนย์ห้าเนี่ย ครับก็มาตามดูความคืบหน้าครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูว่า งานไปถึงไหนแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นให้ดูครับ เออดัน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 สายดันเนาะ รถขุดก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับวันนี้เลิกงานห้าโมงครับ เหลือรถแทรกเตอร์ครับ รถไถยังทำงานอยู่ วันนี้ต้องเก็บให้เสร็จครับ เดี๋ยวงานงอกพรุ่งนี้ นี่ก็เป็นการทำงานหลายวันครับ เหมากันสี่พันครับตรงนี้ครับ ผมสระ บ่อขนาด พื้นที่ น่าจะ หนึ่งงาน หนึ่งงานนา ถ้าเป็นภาษาที่ดินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งงานครับไม่ถึงไร่ครับไม่ถึงไร่ อยู่ประมาณนี้ครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่ถึงงานก็ได้ครับ น่าจะเป็นตารางวา มาดูขอบสระครับโอ้โห อ๋ออันนี้น่าจะ น่าจะถึงขอบตรงนี้นะครับ อืมทำ สร้างน้ำพร้อม น่าจะเสร็จแล้วนะครับนี่เหลือแต่เหลือเก็บงาน หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ หรือดินเขาจะแต่งขอบสระไหมก็ไม่รู้นะครับนี่ น่าจะแต่งอยู่ พรุ่งนี้ ขอหอมปากหอมคอครับวันนี้ ตอนเย็นๆแล้ว ก็ จัดให้ ชาวพี่น้องชาว YouTube แฟนๆชาว เอฟ ซี หอมปากหอมคอครับตอนเย็นๆครับก็จะเลิกงานแล้ว ก็จะลากันไปครับ ฝากช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิป ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอลากันไปด้วยแพ็คคู่ครับ แอล สามหก ปะทะกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ แรงๆครับเสียงท่อลั่นๆ แสบบักหูผู้ทอว่าโอ้ยสนั่นหวั่นไหวครับวันนี้ พื้นที่นี้คือ เสียงอึกระทึกมากเลยครับ นี่ แอล ห้าศูนย์ ของเรา ท่อดัง ท่อซิ่งครับ ลาไปแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ก็ สวัสดีครับ